<laughs> คือคือสงสัยว่าทำไมหุ้นที่เป็นแบงก์กับ non-bank อะค่ะ ถึงถึงใช้ พี บี วี Moz ในการดูแทนที่จะใช้แบบ forward P E Moz เหมือนเหมือนตัวอื่น
จริง ๆ แล้วเนี่ยมันใช้ใช้ P E ได้ได้ตามปกติเลยเฟิร์น แต่ key คือถ้าเป็นคือคิดว่าถ้าเป็น non bank ก่อนเออเออเอาเอาเอาทีละเรื่องเอาทีละตัวก่อนนะครับ ถ้าเป็น non bank เนี่ยพี่คิดว่า <coughs> P E ก็ก็ work อยู่แล้ว P E work อยู่แล้ว แต่ว่าถ้าเป็นแบงค์เนี่ยคือด้วยความที่ผลประกอบการของธนาคารเองเนี่ย ถ้าถ้าเป็นธนาคารใหญ่ ๆ นะครับ เขาจะค่อนข้างค่อนข้างอิ่มตัวแล้ว ค่อนข้างอิ่มตัวแล้วเนี่ย ดังนั้นเนี่ย <coughs> ความนิ่งของตัวเอ่อราคาหุ้นมันมีสูงมากนะครับถามว่าเราจะใช้ P E ได้ไหมคำตอบคือได้อยู่แล้ว หุ้นทุกตัวเนี่ยใช้ P E ได้หมด ใช้ P E ได้หมดนะเพียงแต่ว่าเอ่อการใช้ P E เนี่ยปัญหาคืออะไร ต้องมาถามตรงนี้ก่อน ปัญหาคืออะไรครับ
earning มัน แกว่งเหรอคะคือคือไม่แน่ใจคือคือว่าแบบคือถ้าเป็นแบงก์ non-bank มันพวกมีพวกแบบ อี ซี แอล ซึ่งมันแบบเป็นการ make ตัวเลขได้อะไรแบบนี้มันก็เลยทำให้เราไม่ใช้หรือเปล่าอาจารย์หรือไม่เกี่ยว
ส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่อย่างที่เฟิร์นบอกแหละว่าเออจริงๆแล้วพี่คิดว่านะ non bank ยังง่ายเฟิร์นเพราะว่าเหมือน non bank เนี่ยเขาทำธุรกิจที่ค่อนข้างชัดเจนใช่ปะเออเช่าซื้อเอ่อจำนำทะเบียนมันชัดเจนว่าแบบมีอย่างสองอย่างเท่านั้นเองมีไม่เยอะ แต่ปัญหาของธนาคารคือมันเยอะมากคำถามพี่สงสัยอย่างเดียวว่า ถ้าเราจะพยายามประเมินกำไรของธนาคารประเมินยังไงครับ
มัน เอ่อเหมือนย้อนกลับไปดูคลิปของพี่สิบสามขั้นตอนนะคะคือคือมันดูแบบต้องดูหลายอย่างเยอะแยะไปหมด
มันจะบอกว่ามันเยอะกว่านั้นอีกนะ เหตุผลเนี่ยเป็นเพราะว่าธนาคารเองอ่ะมีโครงสร้างธุรกิจที่ซับซ้อนมาก โดย nature และธุรกิจธนาคารเนี่ยมักจะเป็น holding ด้วย ก็คือเขาจะถือประกันด้วย บริษัทประกันน่ะ ถือบริษัทประกัน ถือบริษัทเช่าซื้อ ถือบริษัทนู่นนี่นั่นนู่นเต็มไปหมดเลยอ่ะ แล้วก็การลงทุนใช่ไหมที่ไม่พูดถึงในในคลิปนั้นเลยคือ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อเลยนะ ไม่เกี่ยวข้องกับสินเชื่อเลย คือการลงทุนเอ่อการซื้อตราสารหนี้มันโอ้โห มันมีแบบ ยิบย่อยมากๆเลยอ่ะ เออ พี่คิดว่าการประเมินกำไรจริงๆแล้วมันจะทำยังไง
อ๋อ
นึกไม่ออกอ่ะ
อ๋อสุดท้ายก็คือหมายถึงว่า
ดังนั้น
earning มันประมาณยากมากจนเรา อ่ารู้สึกว่ามันไม่น่าจะสมเหตุสมผลเราก็เลยไปใช้
ใช่
พี บี วี Mod แทน
ใช่ เพราะมันนิ่งอยู่แล้ว อืม
อ๋อโอเคแต่ว่าถ้าเป็นหุ้น non-bank ก็คือใช้
P E ได้ตามปกติ มันพี่เอ่อหุ้นกลุ่มการเงินนะ non bank อ่ะมันไม่ไม่ได้ซับซ้อนมาก แต่แบงก์นี่ซับซ้อนสุด
อ๋อเข้าใจแล้วโอเคขอบคุณมากค่ะ
เป็นธุรกิจที่จริงๆแล้วว่าคิดว่าถ้าถ้าจะลงทุนในเชิง ในเชิงแบบ <coughs> valuation หรืออะไรพวกนี้จริงๆแล้วหมายว่าถ้าแบบจะประเมิน fundamental bank นะครับ แล้วก็ จะพิจารณาแบบ <coughs> ทำ financial product แล้วยากมาก